สวัสดีครับ คุณอยู่กับเคนที่ Auto Station ครับ วันนี้เคนอยู่กับ Honda AfricaTwin หนึ่งพันร้อย เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังครับผมว่าการขับขี่เจ้า AfricaTwin หนึ่งพันร้อย ใหม่เนี่ยมันดีขึ้นยังไงครับ ดีไซน์ของตัวรถนะครับ ถ้าเทียบกับ CRF พัน แอล หรือว่า AfricaTwin ตัวเก่าเนี่ยเปลี่ยนไปหมดทุกประการนะครับ แต่ยังคงอัตลักษณ์ของตัวรถไว้อยู่ครับ ไฟหน้าของเขาเป็นโคมไฟ แอล อี ดี นะครับ แต่ในรุ่นนี้จะไม่มีไฟ Cornering Light แบบในตัว Adventure Sport นะ แต่เขามี ไอ เอ็ม ยู Unit ไอ เอ็ม ยู Unit คืออะไร คือเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวครับ ที่ใน AfricaTwin มีมาให้ถึง หก แกนเลยทีเดียวครับ เพื่อควบคุมการทำงานของระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่เพิ่มเข้ามาครับ ดีไซน์ของตัวรถจะมีความปราดเปรียวมากยิ่งขึ้น เรียกว่า lean มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ทุกอย่างเล็กลงเรียวลงดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ต้องบอกว่า Honda เขาปรับ AfricaTwin เนี่ยให้เหมาะกับการขี่ลุยมากขึ้นกว่ารุ่นโฉมก่อนหน้าทีเดียวครับ จะสังเกตได้จากตัวเบาะนะครับที่มันจะแคบลงนะครับ เช่นเดียวกับถังน้ำมันที่ช่วงเดียวกับช่วงขาเนี่ยก็จะแคบลงเหมือนกันครับทำให้เราสามารถควบคุม handling รถเนี่ยได้อย่างคล่องตัวและก็ทะมัดทะแมงมั่นใจมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แต่ก็แลกกับการนั่งที่ไม่สบายนะครับ ต้องเลื่อนตูดออกมาตรงนี้ ถ้าคุณจะใช้เวลาเดินทาง แต่ก็จะเสียเรื่องการควบคุมที่ถังน้ำมันไปเนาะ ตัวเบาะนั่งครับในรุ่นนี้จะปรับสูงต่ำได้นะครับ อันนี้คือตำแหน่งเบาะสูงนะครับ วิธีการปรับเบาะก็ค่อนข้างเหนื่อยแรงอยู่เหมือนกัน เพราะต้องถอดอันนี้ออก ยกอันนี้ขึ้น ยกเข้าไปแล้วถอดอันนี้เข้าไปใหม่ และไอ้หูเนี่ยมันไม่ได้อยู่บนเบาะนะครับ มันยึดอยู่ข้างในแฟริ่งอีกทีหนึ่งนะครับ พักเท้าของเขาครับ น่าเสียดายที่เขาทำให้รถมาเป็นรถลุยขึ้น แต่ให้พักเท้าที่เล็กและติดยางมาให้ซะอีก แต่ถ้าคนที่ไม่ได้ขี่ลุยอยู่แล้วก็อาจจะไม่มีปัญหาอะไรกับมันนะครับ จะเห็นว่า body ด้านท้ายของเขามีความเรียวปราดเปรียวเหมือนกับรถ Enduro เลยนะครับ และ swing arm ของเขาก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก CRF สี่ห้าศูนย์ อาร์ ครับ เอามาใช้ใน AfricaTwin หนึ่งพันร้อย รุ่นใหม่คันนี้ครับ ในตัวนี้จะมีอุปกรณ์ standard อยู่นะครับ ก็คือชิวหน้าที่เป็นชิวสั้นครับ ข้อดีของมันคือเวลาคุณขี่ลุย คุณขี่ Enduro มันต้องมีช่วงในการยืดตัวแบบนี้ใช่ไหมครับ มันทำให้ตัวชิวหน้านะครับ มันไม่กระแทกเข้าที่อกของผู้ขับขี่นะครับ อย่างที่เราจะเห็นในวิดีโอ Official ที่มันจะต้องมีการแบบ ควบคุม handling รถที่สุดขีดอยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันก็จะไม่ตีเข้ากับอกเรานะครับ การ์ดแฮนด์แบบนี้นะครับ ก็จะช่วยให้ตัวกั้นเบรกกั้นคลัตช์เนี่ยไม่เสียหายเวลาที่ล้มนะครับ แต่ก็เป็นการ์ดแฮนด์แบบให้ตัวนะ ไม่ได้แข็งแรงมากมายอะไรครับ นอกจาก สอง อันนี้ครับ ที่เป็นอุปกรณ์ standard ติดตั้งมาให้แล้ว Honda Big Wing กรุงเทพครับ ยังติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเข้ามาคือตัวการ์ดไฟหน้านะครับ แล้วก็ crash bar รถแล้วก็ crash bar เครื่องครับ ซึ่งผมบอกเลยว่า สอง สิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องมีอย่างแน่นอน ไม่ว่าคุณจะขี่ลุย หรือไม่ลุยก็ตามทีครับ ด้านฟังก์ชันการใช้งานดีกว่าครับ Honda AfricaTwin หนึ่งพัน เป็นรถที่มีจอแสดงผล สี่ สี ที เอฟ ที ขนาดใหญ่ รองรับทัชสกรีน รองรับ Apple CarPlay ด้วย ส่วน Android Auto เนี่ยจะไม่รองรับนะครับ อ่ะ เปิดให้ดูกันดีกว่าครับ ตัวจอแสดงผลทัชสกรีนนี้นะครับ อย่างที่บอกไปคือรองรับ Apple CarPlay คือการเชื่อมต่อโทรศัพท์กับพอร์ต ยู เอส บี ตรงนี้นะครับ แล้วข้อมูลตรงนี้ครับ ก็จะเชื่อมต่อโทรศัพท์คุณกับบลูทูธที่ติดอยู่ที่หมวกกันน็อกนะครับ อันนี้จริงๆเนี่ยอาจจะดูเหมือน reboot ขึ้นมาช้า แต่ว่าคุณก็สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้เลยโดยที่ไม่ต้องรอหน้าจอมัน reboot เต็มระบบนะครับ หน้าจอของเขาเป็น ที เอฟ ที ครับ ซึ่งถ้าคุณไม่เชื่อมต่อ Apple CarPlay เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันเหมือนรถจักรยานยนต์รุ่นอื่นๆทั่วไปคือ บอกการทำงานของตัวรถนะครับ ข้อมูลอัตราสิ้นเปลืองนาฬิกาตำแหน่งเกียร์ การทำงานของระบบอิเล็กทรอนิกส์ครับ แล้วก็โหมดการขับขี่ของ AfricaTwin หนึ่งพัน จะมีทั้งหมดถึง หก โหมดการขับขี่ด้วยกันครับ นั่นก็คือ Tour Urban Gravel แล้วก็ Off Road ครับ ซึ่งก็จะมีการทำงานของตัว Engine Brake Control ตัว Power แล้วก็ตัว Traction Control ที่ต่างกันออกไปนะครับ ส่วนในโหมดอีก สอง โหมดเนี่ยคือ User หนึ่ง สอง คุณสามารถเข้าไปเซตการทำงานของระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดได้เองในทันทีครับ หรือถ้าคุณกังวลว่าในจังหวะที่คุณขี่อยู่ในโหมด Off Road และอยากควบคุมการทำงานของ Traction Control ให้ได้ดั่งใจเนี่ย คุณสามารถตั้งปุ่ม Favorite ตรงนี้ครับ เพื่อให้เป็นเลือกเลเวลของการทำงานอย่าง traction control ได้ หรือจะเลือกเป็น wheelie control หรือจะเลือกเป็นการเปลี่ยนโหมดการขับขี่ก็ใช้ปุ่ม favorite ตรงนี้ได้แต่ต้องเข้าไปตั้งค่าในหน้าจอนะครับ เรื่องหนึ่งครับที่ใช้งานและแอบหงุดหงิดนิดหน่อยนะครับผมอาจจะเป็นเรื่องของความไม่คุ้นเคยส่วนตัวคือประกับแฮนด์ของมันไม่เรืองแสงครับ พอตอนกลางคืนขี่มามืดๆถนนไม่มีไฟเนี่ยเราอยากจะเปลี่ยนโหมดเราอยากจะกดดูอะไรสักหน่อย มันควานหาลำบากอยู่เหมือนกันเนาะแต่เชื่อว่าลูกค้าหลายๆคนที่เคยชินกับตัวรถแล้ว น่าจะไม่มีปัญหาในเรื่องนี้กันครับ จอแสดงผลของ Honda AfricaTwin โฉมนี้นะครับยังสามารถปรับสว่างและมืดอัตโนมัติได้แบบในรถเก๋งด้วยครับ โดยหน้าจอของเขาครับสามารถปรับรูปแบบการแสดงผลได้ สาม รูปแบบนะครับ ซึ่งคุณจะเลือกได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน สี่ โหมดหลักนะครับ หรือแม้กระทั่งในโหมด User เลือกรูปแบบการแสดงผลแบบที่คุณต้องการได้เลยด้วยการเข้าไปที่เมนูครับ ด้านระบบการสะเทือนของเขาครับจะเป็นโช้คหน้าโชว่าขนาด สี่สิบห้ามิลลิเมตรครับ ปรับค่าสปริง preload ได้ ด้านหลังเองก็ปรับค่าสปริง preload และ rebound ได้เช่นกัน เป็นระบบการสะเทือนจากโชว่านะครับ ขนาดวงล้อครับ ล้อหน้า ยี่สิบเอ็ด ล้อหลัง สิบแปด เรียกได้ว่าสร้างมาเพื่อลุยอย่างแท้จริงเลยทีเดียวครับ และส่วนที่ชอบมากคุณจะเห็นว่าใต้ท้องเครื่องของเขานะครับ มีโลหะบังท่อบังเครื่องอะไรมาให้เรียบร้อยเลย ซึ่งอันนี้ไม่เพียงแต่มีประโยชน์เท่านั้น แต่ยังสวยงามมากๆด้วยเลยทีเดียวครับ ตัวรถครับนอกจากปรับสรีระของช่วงถังน้ำมันและเบาะนั่งให้แคบลงแล้วนะครับ เพื่อทำให้คุณขาถึงพื้นได้ง่ายขึ้นแล้ว แล้วก็ให้การควบคุมถังน้ำมันที่ดีขึ้นแล้วในเวลาการขี่ออฟโรดเนี่ย handlebar ของเขาครับยังสูงขึ้น ยี่สิบสองจุดห้า มิลลิเมตร มีขนาดแฮนด์ที่กว้างขึ้นนะครับและเข้าหาตัวมากขึ้น ให้สรีระในการขับขี่เวลา on-road เนี่ยที่แบบโอ้โหสบายเลยคุณหลังตรงนะครับและยิ่งเบาะสูงแบบนี้คือผมตัวสูงไงผมก็จะใช้เบาะสูงนะครับก็จะเป็นสรีระการเดินทางที่ชิลเหลือเกิน แต่ว่าในความชิลของมันครับมันมีชิวหน้าที่สั้นมากๆสำหรับการเดินทางที่ใช้ความเร็วนะครับ ฉะนั้นถ้าความเร็วเกินร้อยเนี่ยก็ต้องบอกว่าเสียงลมเริ่มตีหมวกสนั่นแล้วแหละครับ Honda Africa Twin ครับมีการปรับเปลี่ยนนะครับในส่วนของเฟรมเปลท้ายอะไรต่างๆเนี่ยทำให้ตัวรถมีน้ำหนักเบาลงจากเดิม ห้า กิโลกรัมครับน้ำหนักตัวรถจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ หรือราวๆ สองร้อยยี่สิบสอง กิโลกรัมเท่านั้นเองครับเบาลงกว่าเดิมเนี่ยอาจจะเห็นผลไม่มากนัก ห้า กิโลกรัมแต่เขามีการ set center gravity ครับหรือจุดศูนย์ถ่วงของตัวรถใหม่ทำให้คุณสามารถควบคุมรถได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับโดยเฉพาะการขี่ออฟโรดแบบนี้คุณจะควบคุมรถได้ง่ายมากๆเลยทีเดียวครับเพียงแค่จูงรถครับก็สัมผัสได้แล้วว่าตัวพันร้อยเนี่ยมีจุดศูนย์ถ่วงที่ดีกว่าและให้น้ำหนักในการเข็นที่เบากว่าในรุ่นโฉมก่อนหน้านี้นะครับด้านเครื่องยนต์เองนะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ลูกเดิมสถาปัตย์เครื่องยนต์เดิมเลยแต่มีการปรับปรุงในหลายๆส่วนครับซึ่งทำให้เครื่องยนต์ลูกนี้เบาลงไปประมาณ สองถึงสาม กิโลกรัมนะครับขนาดกระบอกสูบใหญ่ขึ้นมีการเปลี่ยนวัสดุภายในในหลายๆจุดนะครับแต่ที่สำคัญเลยคือการส่งกำลังของมันครับทำได้อย่าง smooth นุ่มนวลมากขึ้นกว่ารุ่นโฉมก่อนหน้าครับในรอบต่ำเนี่ยมีอาการอึกอักเนี่ยที่น้อยลงนะครับส่งกำลังได้ smooth ขึ้นและโดยเฉพาะในทางออฟโรดในทาง enduro เนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าเครื่องยนต์ของมันทำให้การขับขี่ของคุณนุ่มนวลและง่ายดายมากยิ่งขึ้นครับ ด้านการขับขี่ครับ Honda Africa Twin หนึ่งพันร้อย ถือว่าเป็นรถที่มีรูปแบบการขับขี่ที่ดีขึ้นกว่ารุ่นโฉมก่อนหน้าแทบทุกประการเลยครับการ handling ทำได้ง่ายกว่า agility หรือความคล่องตัวเนี่ยสูงกว่าเครื่องยนต์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและนุ่มนวลมากขึ้นกว่าเดิมครับระบบการสะเทือนของเขาแม้ตัวนี้จะไม่ใช่โช้คไฟฟ้าแบบในตัว Adventure Sport แต่ก็ทำงานได้อย่าง firm กระชับครับแม้ในสภาวะที่เราขี่มาทางออฟโรดที่เป็นหินลอยเป็นหินเยอะๆๆเนี่ยมันก็ทำให้เราครับกล้าที่จะใช้คันเร่งครับกล้าที่จะกระแทกเข้าไปเลยเพราะเรารู้ว่าโช้คหน้าโช้คหลังมันเอาอยู่ทางแบบนี้แน่นอนครับมันมีกระด้งกระเด้งอยู่แล้วแต่เรื่องของการเก็บแรงเรื่องของการให้ความมั่นใจในการขับขี่ทางออฟโรดเนี่ยทำได้ดีมากครับส่วนการขับขี่ในเมืองครับเทียบกับรุ่นเก่า Honda Africa Twin หนึ่งพันร้อย มีความคล่องตัวเพิ่มขึ้นสูงมากครับในรุ่นตัว standard ตัวนี้นะครับยังมีการใส่ Cruise Control มาให้นะครับซึ่งเพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางที่เป็นระยะทางไกลๆนะครับโดย Cruise Control จะทำงานที่ความเร็ว ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปต้องอยู่ในเกียร์สามขึ้นไปด้วยเท่านั้นและการแตะเบรกนะครับจะไม่เป็นการ cancel ระบบการทำงานของ Cruise Control ครับคุณสามารถใช้คันเร่งและเบรกต่อเนื่องไปได้นะครับโดยที่ Cruise Control ยังคงทำงานอยู่อย่าเผลอลืมซะละครับว่าเปิดการทำงานของ Cruise Control เอาไว้เรื่องของการเดินทางยาวๆนะครับการขี่ของเราเนี่ยส่วนใหญ่ครับความเร็วที่ใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่เนี่ย ขี่อยู่แค่เกียร์สี่เนี่ยถือว่าสบายๆมากๆเลยครับและหลายๆช่วงเราแทบไม่ได้เตะขึ้นเกียร์ห้าเกียร์หกเลยนะครับเต็มที่คือหนึ่งร้อยสี่ที่เกียร์ห้าแบบห้อยๆหย่อนๆสบายๆการทำความเร็วสูงของเขานะครับถือว่าดีขึ้นเยอะมากๆเมื่อเทียบกับรุ่นโฉมก่อนหน้าแม้จะรู้สึกว่า fairing ของรถนะครับมีขนาดที่เล็กลงครับแต่ความเสถียรของช่วงหน้าใน AfricaTwin หนึ่งพันร้อยเนี่ยดีขึ้นกว่ารุ่นโฉมก่อนหน้าชัดเจนครับที่ความเร็วสูงนะครับ มีความนิ่งกว่าเดิมแบบเยอะมากเลยทีเดียวครับอาการล้อหน้าลอยเนี่ยถ้าไม่เจอถนนแย่ๆจริงๆเนี่ยแทบไม่มีให้เห็นเลย และโหมดการขับขี่อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆที่เข้ามาเนี่ยทำให้เราควบคุมรถได้ง่ายดายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เพราะตอนนี้ Honda Selectable Torque Control หรือว่า Traction Control ของเขามีถึง เจ็ด ระดับครับ เจอฝาท่อ เจอถนนเปียก เจอถนนที่มีน้ำเจิ่งนองเนี่ยบางทีที่เราเผลอใช้คันเร่งอย่างรุนแรงเนี่ยมันตัดนะครับและให้ความมั่นใจได้ดีมาก
Traction Control ของเขานะครับที่มีทั้งหมด เจ็ด เลเวล และเลือกปิดได้นะครับ โดยการปิดเนี่ยจะต้องกดที่หน้าจอนะครับ Traction Control แต่ละระดับนะครับจะมีการควบคุมการไถลของล้อหลังเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปครับ มากน้อยเนี่ยเท่าที่ลองดูแกปไม่ได้ห่างกันมากครับ อยู่ที่คุณอยากได้ความปลอดภัย อยากได้ความสนุกในแบบไหนนะครับผมต้องบอกว่าตัว AfricaTwin เนี่ยต่อให้เปิด Traction Control จนเหลือแค่หนึ่งเนี่ยก็ยังมีความปลอดภัยอยู่นะครับผมไม่ได้สไลด์จนถึงขนาดว่าตูดปัดรถล้มลงไปถ้ากรณีที่คุณไม่ได้เร่งมันจนแรงจัดมากขนาดนั้นนะครับพอให้คนที่มันบนทางออฟโรดเนี่ยสามารถสไลด์จนรถขวางตูดปัดสนุกสนุกกันได้ครับ เอ บี เอส เองที่เป็น เอ บี เอส Off Road ก็ทำงานได้ดีครับในกรณีที่ต้องเบรกนะครับบนทางที่เป็นทางกรวดถือว่าทำงานได้ดีครับแต่ถ้าเราแบบกำแล้วปล่อยรุนแรงเนี่ยก็อาจจะมีหน้าชกนิดหน่อยเท่านั้นเองครับแต่ถ้าเบรกนะครับแบบ เอ บี เอส Off Road เนี่ยก็สามารถกำเบรกบนทาง Off Road ได้เลยครับหน้าหลังทำงานได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยทีเดียวครับส่วน เอ บี เอส ล้อหลังครับคุณสามารถที่จะเลือกปิดครับหรือในออปชัน เอ บี เอส อาร์ อาร์ บนหน้าจอเนี่ยเลือกปิดได้นะครับทำให้ล้อหลังสามารถสไลด์ได้แต่ เอ บี เอส ที่ล้อหน้าก็ยังคงให้การทำงานอยู่ครับ
แม้ว่าในบางช่วงนะครับอาจจะมีอาการที่รู้สึกแหละว่าท้ายมันดิ้นนิดหน่อย แต่เราก็จะไม่รู้สึกว่ามันอันตรายเลยแม้แต่นิดเดียวครับ ถ้าคุณเปิด traction control ไว้เต็มครับ ส่วนในเรื่องการเดินทางครับ ถ้าคุณใช้โหมดทัวร์คุณจะเป็นการเดินทางที่ผ่อนคลายมากๆครับ เพราะ power mode เขาจะตั้งอยู่ที่เลเวลหนึ่งครับ จะให้การตอบสนองแบบสบายๆ มีกำลังไว้ให้เร่งแซงครับ แต่ถ้าอยากจะตึงขึ้นมาหน่อยครับ แนะนำว่าให้ตั้งเป็นในโหมดของ Urban นะครับ ที่คันเร่งจะอยู่ในโหมด สอง และทำงานได้ตึงมือมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ส่วนคนที่ชินกับรถแล้วครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะขี่อยู่ในโหมด Gravel หรือ Off Road เป็นหลักนะครับ เพราะในโหมด Gravel กับ Off Road เนี่ยคุณจะได้ Engine Brake Control เต็ม คุณจะได้ Power Mode เต็มนะครับผมในขณะที่ Traction Control เนี่ยคุณสามารถเลือกเปิดปิดได้ตามต้องการ เพราะอย่างที่บอกว่าถ้าคุณตั้งปุ่มดาวเนี่ยคุณเลือกเลเวลของ Traction Control เจ็ด ระดับเนี่ยได้เลยสบายๆครับ
น่าเสียดายนะครับที่ในรุ่นโฉมนี้ก็ยังคงให้มาเป็นวงล้อแบบมียางในอยู่ ซึ่งอาจจะลำบากนะครับในกรณีที่อาจเกิดอุบัติเหตุนะครับผมหรือว่าอาจเกิดกรณีที่ล้อรั่วยางแตกขึ้นมานะครับผมจะต่างจากตัว Adventure Sport ครับที่ในรุ่นโฉมนี้เขาให้วงล้อแบบไร้ยางในมาแล้วครับ ใน AfricaTwin หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตัว Standard ตัวนี้ครับจะไม่มีมือจับคนซ้อนนะครับให้เป็นเชือกที่คล้องตัวเบาะนั่งคนซ้อนมาเอาจริงๆเนี่ยก็ลำบากคนซ้อนอยู่เหมือนกันครับแต่ก็แลกมาด้วยท้ายที่สวยเปรียวและเท่มากๆเลยครับอย่างไรก็ตามครับคนที่ซื้อรถประเภทนี้และมีคนซ้อนยังไงก็ต้องมีการติดตั้งกล่องหลังและกล่องข้างกันอยู่แล้วน่าจะแลกกันได้นะครับในส่วนนี้
ราคาจำหน่ายของเจ้า Honda Africa Twin หนึ่งพัน CRF หนึ่งพัน L ครับ อยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แพงขึ้นจากรุ่นเดิมก่อนหน้าเนี่ยนิดเดียวเท่านั้นเองครับ แค่หลักพัน ถือว่าคุ้มมากกับฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามาขนาดนี้ เราเองยังคิดว่าราคาเนี่ยน่าจะทะลุ หกแสน ด้วยซ้ำแต่ผิดคาดครับ ห้าห้าเก้า เท่านั้นเองครับ ทีนี้ครับ ถ้าเทียบกับคู่แข่ง ถ้าเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นด้วยกันเนี่ย Yamaha Tenere เนี่ยมันเก่ามากแล้วนะครับผม Suzuki V-Strom พัน ตอนนี้ก็ออกเป็น หนึ่งพันห้าสิบ ที่มาในแนวที่เน้นการเดินทาง on-road มากกว่านะครับ แล้วก็มาในสไตล์ที่ดูร่วมสมัยดูวินเทจนะครับ ส่วน Versys พัน แน่นอนว่าล้ำมากๆนะครับ และได้เครื่อง สี่ สูบเลี้ยงด้วย ถ้าคุณจะ on-road ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไป Versys พัน อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ แต่สำหรับ AfricaTwin ครับ มันไม่ใช่ Adventure Sport มันเป็น Adventure Enduro ครับ ที่พร้อมพาคุณไปออกนอกลู่นอกทางมากกว่า ที่จะอยู่บนถนนดำนะครับ แต่ถามว่าขี่บนถนนดำทำความเร็วเร่งแซงท่องเที่ยวสบายไหม บอกได้เลยครับ เป็นรถที่ยอดเยี่ยมบนถนนดำ และถ้าอยู่บนทางดินครับ มันจะเหมือนสวงสวรรค์ของเจ้านี่เลย ถ้าคุณมีศักยภาพมากพอในการควบคุมสมรรถนะของ AfricaTwin บนทางออฟโรดนะครับ เพราะบอกได้เลยว่าเทียบกับรุ่นโฉมก่อนหน้าแล้ว ทางออฟโรดมันกว่ารุ่นโฉมก่อนหน้าทุกประการครับ แต่ถ้าเทียบกับ จี เอส เจ้านี่ได้ จี เอส สองคันนะ ก็คุณลองคิดเอาแล้วกัน ถ้าคุณถามว่า จี เอส ดีกว่าไหม จี เอส ดีกว่าเจ้านี่ทุกประการเลยครับ แต่ จี เอส ซื้อคันนี้ได้สองคันครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ อ่ะ เดี๋ยวจะลองเปิดเบาะให้ดูกันนะครับ คืออย่างแรกเลยเนี่ยต้องเอาไอ้นี่ออกก่อน เพราะว่าส่วนใหญ่อะไอ้สายเนี้ยมันจะชอบอยู่กับเบาะใช่ไหม แต่อันเนี้ยไม่ใช่นะครับ เนี่ยเด้งขึ้นมาแล้ว อาจจะผมอาจจะไม่คุ้นเคยกับรถเองก็ได้นะ แต่เนี่ยผมทำเข้าออกอยู่ประมาณสามรอบแล้ว แล้วผมก็ยังไม่คุ้นกับมันอยู่ดี ส่วนตรงนี้ครับไม่ต้องยุ่งอะไรกับกุญแจแล้ว แต่ว่าเอาออกยากเหมือนกัน เพราะมันจะมีเขี้ยวของมันอยู่นะครับ ล็อกอยู่ มันดูเหมือนง่ายนะคุณผู้ชมขั้นตอนมันไม่ได้เยอะหรอก แต่ว่าผมอาจจะผิดเองที่ทำไม่ได้ก็ได้นะ เฮ้ย มหัศจรรย์เลยอะ เฮ้ยมันง่ายวะ อ่า แล้วก็อันนี้ ผมอาจจะไม่เคยชินนะ ผมว่าลูกค้าที่ซื้อไปแล้วอาจจะคุ้นเคยกว่าผม แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็ปรับกันทีเดียวไง แต่ และนี่คือการปรับเบาะ Honda Africa Twin หนึ่งพัน ซึ่งน่าจะนานกว่ารีวิวหรือเปล่าวะ <laughs> จบครับ